ถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว วันทยาหัตถ์ยกปกอึ๊บ
ตอนนี้ท่านประธานจะทำการเปิดกรวยธูปเทียนแพนะคะ
เปิดกรวยครับ
บริเวณเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ค่ะ ท่านประธานเปิดกรวยนะคะ
ขอพระราชทานกราบบังคมทูลพระกรุณาทรงทราบใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ณ ที่นี้ล้วนสำนึกและซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ พัฒนาแหล่งน้ำ ลำคลอง ถนน และสิ่งสาธารณประโยชน์ต่างๆ เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดี พระราชทานโครงการจิตอาสา เราทำความดีด้วยหัวใจ เพื่อให้ประชาชนชาวไทย
ยกปกอึ๊บ มือลง ใจ เราทำความดีด้วยหัวใจ เราทำความดีด้วยหัวใจ
ท่านประธาน
ตอนนี้นะครับเราก็
ร่วมกันเลยค่ะ
ร่วมกันทำความ
ชาวไทยทุกหมู่เหล่าค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการส่งเสริมในเรื่องของเด็กเยาวชนแล้วก็ประชาชนทั่วไปนะคะ ที่แสดงความจงรักภักดีในส่วนของเทศบาลเนี่ยก็จะมี
นะครับ ขออนุญาตกล้องนี้ครับ
ด้วยกันนะคะ เดี๋ยวในส่วนของน้องๆจากโรงเรียนชุมชนวัดทับมา เดี๋ยวจะให้กองการเจ้าหน้าที่เขาไป เดี๋ยว ให้น้องแต่ละแถวหนึ่งสองสามอยู่น้ำกันไหมมาแถวละสองคนพอนะ ไม่ใช่20นะ แถวละสองคนพอ